ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้นะใช่ไหมคะพี่ปายว่าเนี่ยแหละจะไปแกล้งพี่เบลนะคะ แล้วเราก็นี่ค่ะ อุปกรณ์ค่ะสำคัญเลยนี่คือปากกาแดง สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กันที่ช่องไปกึค่ะ ก็เมื่อคืนนะคะ พี่ปายเนี่ยฝันว่าแบบว่าเราได้อุ้มเด็กได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยพี่ปายก็ตื่นมาแล้วก็แบบว่า ต้องให้พี่เบลฟังเนาะเพราะว่าเขากำลังจะตื่นแล้วก็คือเขาตื่นไปเข้าห้องน้ำพอดีพอกลับมาเนี่ยพี่ปายก็เล่าให้พี่เบลฟังเฮ้ยตัวเองเขาฝันว่าเขาได้อุ้มเด็กว่ะหรือแบบว่าเขากำลังจะมีน้องอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนอันนี้คือในความคิดของพี่ปายเองนะคะ ก็นั่นแหละที่ฝันแล้วก็ประจวบเหมาะกับว่าช่วงเนี้ยประจำเดือนรอบเดือนพี่ปายค่ะ ก็ไม่มาประมาณ 3-4 เดือนแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถามว่ามีอาการเหมือนคนแพ้ท้องไหมอะไรไหมก็ไม่มีนะ แต่ประจำเดือนเนี่ยคือไม่มาจริงๆ แล้วก็ฝันถึงเด็กจริง ๆนะคะ ก็เลยว่าจะไปซื้อเนี่ยคือเนี่ยค่ะที่ตรวจครรภ์มานะคะ แต่ว่าพูดถึงอ่ะถ้าช่วงนี้ใครว่างนะคะ อยากหารายได้พิเศษนะคะ พี่ปายก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะลองแอดกันเข้าไปที่ @789funG ค่ะเพราะที่นี่นะคะเขามีเกมให้ทุกคนเนี่ยได้เลือกเล่นแล้วก็เปลี่ยนใหม่ทุกสัปดาห์ค่ะทุกคนลองดูนะคะที่ @789funG พี่ปายจะทิ้งแอดไว้ให้ด้านล่างนี้นะ นั่นแหละก็คือพี่ปายเนี่ยได้ไปซื้ออันนี้มาแล้วค่ะนี่ไง ที่ตรวจครรภ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตรวจครรภ์กันนะคะ ว่าพี่ปายเนี่ยได้ตั้งท้องไหมนะคะ แล้วเราก็จะไป พอเรารู้ผลเนี่ยเราก็จะไปให้พี่เบลดูกันนะคะ แต่ว่าไม่ว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้นะใช่ไหมคะพี่ปายว่าเนี่ยแหละจะไปแกล้งพี่เบลนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันเลยค่ะว่ารอบนี้พี่ปายจะท้องอีกไหมโอเคค่ะเดี๋ยวพี่ปายขอเข้าไปตรวจก่อนนะ
1 hour later.
เอาละค่ะทุกคนสิ่งที่ทุกคนอยากรู้แล้วก็รอคอยที่อยากจะเห็นกันนะคะ ก็ได้ปรากฏแล้วค่ะทุกคนแต่แดนแอนคือพี่ปายอะค่ะ ไม่ได้ท้องนะคะ คืออาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนแบบเราฉีดยาคุมหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แต่พูดถึงเนี่ย ในเมื่อเราไม่ท้องแต่พี่ปายนะคะ จะทำให้ท้องเป็นไง แล้วพี่ปายนะคะ จะไปแกล้งพี่เบลค่ะว่าตัวเองเขาท้องอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูดิว่าเขาจะดีใจหรือเขาจะเศร้า เราไปทำวางแผนว่าเอ้ย ไปทำให้มันทำให้ผลตัวนี้นะคะ เกิดการท้องขึ้นมาโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าพี่ปายเนี่ยจะทำยังไง ทุกคนดูนะคะเห็นไหมคะว่าโอ้กลับด้านถ้าสมมติแบบว่าถ้าตั้งครรภ์เนี่ยคือมันจะขึ้น2ขีดใช่ไหมถ้าไม่ตั้งครรภ์เนี่ยมันจะขึ้นขีดเดียว แต่ว่าของพี่ปายนี่เห็นไหมคะคือมันขึ้นขีดเดียวไงคือไม่ท้อง แต่เราจะมาทำให้ท้องกันนะคะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ปายจะทำให้ท้องยังไงนะ แล้วเราก็นี่ค่ะ อุปกรณ์ค่ะสำคัญเลยนี่คือปากกาแดงเราต้องหาสีให้มันได้แบบเทียบเหมือนกันด้วยนะ ประมาณว่า2ขีดก็จะประมาณนี้
อุ้ยโอเคก็เหมือนเลยอะ
ทุกคนเป็นไงเหมือนไหม นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปบอกพี่เบลว่าเฮ้ยตัวเองเขาท้องว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เขาตั้งลูกอีกแล้วเออตัวเองดีใจเปล่า
อีกคนหนึ่งแล้วเหรอ คนเดียวกูยังไม่รอดเลย คนเดียวกูยังไม่รอดเลย
เออไปเดี๋ยวเราแบบว่าเราไปให้พี่เบลดูกันนะคะเพราะว่าเขาต้องขอดูผลงานแน่ว่าแบบผู้ชายส่วนใหญ่เขาจะดูไม่เป็นไงว่าขีดเดียวท้องไม่ท้องอะไรอย่างงี้ไหมคะเขาโอเคเราไปดูพี่เบลกันนะคะว่าเขาจะว่ายังไงว่าพี่ปายท้องโอเคไปดูกันเลย
แล้วว่าไงคะ
เฮ้ยมาเร็ว เต็ง แทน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  ผลงานมาแล้ว เขาท้อง เขาท้อง คนที่สามดิ
อืม
ก็ใช่นี่ไงก็2 ขีดนี่ไงเรา เอากล่องไปไหนวะ นี่ไง เห็นไหมเขาบอกว่าถ้าขีดเดียวอ่ะมันไม่ท้องเว้ย
เออกูว่ารู้
ถ้าขีดเดียวอ่ะคือมันไม่ท้อง
อืม
แต่ถ้าว่า2 ขีดอ่ะคือท้อง ที่แรกอ่ะเขากะว่าจะทำคลิปแกล้งตัวเองใช่ไหมว่าแบบว่า ท้องจริงเฉย เออแต่เขาอะฉีดยาคุมนะเขาก็ยังงงว่าท้องได้ไง ดีใจไหม ดีใจไหม
กูว่าแปลก
แปลกอะไรวะ ก็ไม่แปลกนะ เอาดีใจไหมเล่าท้องเนี่ย ตัวเอง
เออดีใจ
ดีใจ ทำไมดีใจแบบดูหน้าเศร้าๆดูเครียดๆวะ
ง่วงนอนไงประเด็นอ่ะ
ดีใจก็ดีใจแบบว่าเย้แบบอะไรที่มันดูแบบว่าดูมี energy มีแบบว่าดีใจมากอะไรเงี้ยท้องแล้วอะไรเงี้ย ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอยากให้เป็นผู้หญิงผู้ชาย อยากให้เป็นผู้หญิงผู้ชาย
หญิงชายก็ได้แหละ ขอให้ครบ32อ่ะ
ดีใจ เขาก็ดีใจนะเว้ย ทำไมมองหน้าเขาแบบนั้นเล่า อะไรดีดี
รู้นะ
เออ ทำไมวะ สรุปแล้ว เราจะวางแผนกันยังไงดีอะเรามีลูกอีกคนนึงแล้วนะ
ซื้อที่สัก100 ไร่
ซื้อที่มาทำอะไร
มาให้ลูกวิ่งเล่น ไม่ใช่ทองคำ
เวอร์ ก่อนที่จะปูกระเบื้องเป็นทองคำอะ เอาฟันทองออกจากปากก่อน <laughs> ฟันนี่เหลืองอี
เคยโดนกูเตะปากนะ นี่อะไรชอบบูลลี่คนอื่นวะ
ไม่ได้บูลลี่
มึงนี่
บอกเฉยๆสรุปอะสรุปเลย รู้สึกยังไงกับการมีลูกอีกหนึ่งคน
รู้สึกเฉยๆดีใจไหมก็ไม่ถึงกับดีใจเสียใจไหมก็ไม่ถึงกับเสียใจ
รู้สึกดีใจปะ ไม่ได้ดีใจไม่ได้เสียใจ
แต่ตอนนี้เรายังง่วงนอน
มันไม่ใช่กลางมัชฌิมาปฏิปทาน
เขาว่าโคตรดีใจเลยนะเว้ย
ความดีใจของมึงมันปลอมอ่ะ
มาดูปลอมไงอะ
มันเหม่งประเหม่งประ
ไม่ฝาไงวะ มันก็ดู เขาก็ดีใจมากเมื่อคืนที่ว่าเขาฝันว่าเขาอ่ะได้อุ้มเด็กไง เออเพราะเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเขาอ่ะก็เลยไปซื้อมาตรวจ แล้วผลปรากฏอ่ะออกมาเป็น2 ขีด เขาก็เลยว่า เออเอามาให้ตัวเองดูดีกว่าตัวเองจะได้รู้สึกแบบ อยากรู้ว่าตัวเองรู้สึกยังไงแบบอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกปกติไม่มีอะไร
ปกติไม่มีอะไรเลยเหรอ
ว่าจะมีอีกสัก สิบคน
มีบ้าเลย10 คนคนนะไม่ใช่วัว
จะสร้าง
คอกมีลูกที่มีคอกเป็นอะไร
จะสร้างอันนี้ไง
สร้างอะไร
ทีมฟุตบอล
บ้าอะไรใครจะไปรู้วะมีอีกคนนึงแล้วแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
มึงแบบขี้โม้เพื่ออะไรวะฉีดยาคุมแล้วมันจะออกมาได้ยังไง
บางทีมันก็พลาดได้ไง พลาดในการ
คุณดูปลอมอะ
อะไรคือปลอมอะตรงไหนที่ดูปลอมอันไหนไหนดูที่ดูปลอมไหนบอกมาดิ
แววตาคุณทุกอย่างมันดูปลอม
ตัวเองขีดมันออกมาจ่าๆแบบนี้แล้วเขาจะมาปลอมได้ยังไงคิดก่อนตัวเองอะคิดก่อน
มันทำได้เมื่อก่อนอ่ะ เขาเอาปากกาขีดขีดขีดกัน
แล้วนี่มันจะไปขีดได้ยังไงในเมื่อมันมีเนี่ยเห็นปะแล้วเราก็นี่ค่ะ อุปกรณ์ค่ะสำคัญเลยนี่คือปากกาแดงเราต้องหาสีให้มันได้แบบเทียบเหมือนกันด้วยนะ
อืมมันขีดได้
เออ อ่ะแล้วเชื่อไหมว่าท้องจริงอะ
ไม่เชื่อ
ทำไมไม่เชื่อ
เพราะถ้าท้องจริงตัวเองไม่ได้แบบนี้
ทำไมวะเขาจะเป็นแบบไหนอะ
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่แบบนี้มันดูปลอม เอ้าเกงกูทำไมเนี่ย
คืออะไรมันดูปลอม
มันดูปลอม อีบี
ก็ลองไอเข้าไปดูนะคะที่ @789funG นะคะเพราะว่า
กะกูว่าแล้วเห็นไหม
ที่นี่นะคะเขาเชื่อถือมั่นใจได้ 100% เลยค่ะผิดหวังจากที่ไหนนะคะมาที่นี่ค่ะ789 ฟันจีนะคะต้องมีแอดนำหน้าด้วยรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะก็เป็นไงคะคือแบบว่าตอนเอาจริงๆเต็งอ่ะเขาตั้งกล้องไว้ตรงนี้เต็ง
อ่า
มองกล้องหน่อยตอนแรกเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
คือเว็บแรกคือไม่เชื่อเลยเหรอ
คือมึงเหนื่อยแล้วมึงจะมีอีกทำไม
อ่ะถ้ามันพลาดขึ้นมาจริงๆอ๋อก็เลี้ยงนะคะ
ก็เลี้ยงดิ ก็ให้ปันปันเลี้ยงน้องอีกทีหนึ่ง
อ๋อให้มันไปเลี้ยงใช่ไหมสรุปแล้วคือก็ เฉยๆไม่ได้แบบว่าดีใจเสียใจ
เฉยๆอืม
สรุปแล้วเขาแบบว่าแกล้งสำเร็จไหมอ่ะสรุปแล้วเนี่ย
ไม่สำเร็จหรอก เพราะมาเนี่ยมันแปลกๆแล้ว
แปลกยังไงวะ
มันแบบมันไม่ได้แบบว่าดีใจจริงๆมันเหมือนดีใจแบบเบลอๆ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่ปายด้วยนะคะ
อะไร
จะยืนทำอะไรเนี่ย
กูจะเตะปากเลย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.